แค่ไม่กี่วันนะครับ น้ำในนาหายละ ต้องได้ใช้เจ้า 6 นิ้ว 2 แผงเราอีกแล้วครับ มาดู ก็ช่วงพายุ แดดก็ มาให้หายนะครับ ดูน้ำนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเพิ่งมาต่อตอนเที่ยง นะครับ พอดีพ่อบอกว่าน้ำมันแห้งแล้ว ให้มาต่อให้หน่อย ผมมาถอดสายทิ้งไว้นะ <laughs> ไม่ได้ใช้ช่วงที่ฝนตกเยอะ ดูครับ ดูครับ 6 นิ้วนะฮะ นะครับพอได้สูบทำนาทำอะไรได้นะครับ เพราะว่า ไม่ต้องใช้น้ำมันเนาะใช้แดดอย่างเดียว ก็ไหลเบาไหลแรงตามแดดแล้วครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องระดับน้ำนะเพราะว่าผมใช้เติมลงนานะครับ22 ไร่ครับ จุดนี้นะฮะ ที่ปั๊มตัวนี้ดูแลอยู่นะครับ ก็ได้น้ำฝนช่วยด้วยแล้วก็น้ำจากปั๊มนี้ด้วยครับ ตอนนี้น้ำในนาก็ อย่างนี้แล้วครับ สูบน้ำสระนะครับ <laughs> ช่วงที่ฝนไม่มาก็น้ำสระนะครับ นู่นครับโซล่าเซลล์ลงสระแล้วก็จากสระมาลงนาครับ ก็ ดีกว่า ปล่อยข้าวแห้งตายนะครับ พอได้น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยข้าวแล้วก็ งามเขียวแล้วครับปีนี้ได้เกี่ยวแน่นอนนะฮะ สองแผง นะครับ เนี่ยฮะสองแผงนะครับ550ทีนี้ผมเอา มาเพิ่มอีก2เป็น4นะ เพื่อมาลองเทสดูว่า4แผงกับ2แผงมันต่างกันยังไง ก็ต่างกันแค่ช่วงแดดหุบนะ ถ้าแดดแรงก็ พอๆ2แผง นะครับมาดู เจ้ามอเตอร์ของเรานะครับ แดดหุบละรอบอยู่1,900 67 โวลต์ 9 แอมป์ 500 กว่าวัตต์นะครับตอนนี้นะครับ ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนนะครับจากสระนะ ทำเกษตรต้องมีปั๊ม2ชุดนะครับบาดาล1ชุด แล้วก็สูบจากสระไปใช้งาน1ชุดนะครับ ครบชุดนะครับ แบบนี้ถึงจะครบชุด ถ้าเราไม่มีบาดาลเราจะอาศัยแต่น้ำจากสระเนี่ย ก็ช่วงหน้าแล้งน้ำเราจะไม่พอใช้นะครับ น้ำเราจะไม่พอใช้ โอเคครับสวัสดีครับ